อร่อยไหมแป๊ก แซ่บไหมเอ่ย สัมภาษณ์คนกินหน่อยดิ
อ๋อ
ตัวเอง
มา ลกมือมา ดูเงินบอ
จู้ยังไงกินไป อืมอร่อย
อร่อยตัว
อืมใส่พริกด้วยมันจะกินกันเลย มันกินด้วย
ใส่ผัก
ใส่ผักมาใส่มาเลย ไปกินกัน นะ
เอามาดิ
ตอนนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับก๋วยเตี๋ยว แบบ ฝากติดตามกันได้แบบ
ตบตบ
ช่อง
เลยนะ
สาระ แบบ
โยบายจะเมิน
เตเตเตอยู่บายเต
บอกนั่งไปไปกินกับผมมันตรงนู้นเดี๋ยวยายยกให้ โอ้แบ่งกันก็ได้
แบ่งเนี่ยไหมไม่ได้จานเนี่ยแยกเนี่ย
เออแยกเนี่ย
อืม จานจุ่มเนี่ย
เยอะเยอะ ยังไม่ถึงเครื่อง
พ่อมันตรงตัวไก่
เออใส่ไปใส่ไปใส่ไปใส่ได้ใส่ได้
ใช้โต๊ะ
ได้ใส่ไปเผ็ดก็ได้กินได้หมดเลยมึงอ่ะ
ใส่ว่า
บอกชอบไปข้าวระบอง
โต๊ะไหน
อืมใส่ไปใส่ไปใส่ไป ใส่ไปเลยกินให้มันแซ่บไปเลยนะบ้องอ่ะ เนี่ยอร่อยไหม
อร่อยแล้ว โต๊ะแบ่งกันกับกูมือ
แบ่งกันแบ่งกัน
คนละครึ่ง เออนี่ให้กูมือเลย <laughs> ไอ้ไรเกินเที่ยง
อืมเปิดตัว
อ้าว ของหนูก็เอากินให้หมดเด้ออันนี้ของกูมือ เอามือ
อืม
มึงจะทานฮอต ก็ โอ้ยจำตะบานเจริญ พวกเองกินให้หมดเด้อ
อืม นี่ก็
ตุเอิงตุเอิงมามิวเด้อตุเอิงมามิวตุเก็บมามิว
อืม
ฮอตตึ้งนะจะไง
เลือด เลือด
อืม
เอาไหม
เลือดและอร่อย
นี่จานอาจจะงอยยันวะ
เลือดและอร่อย
บางทีก็เคี้ยวได้กระโบด
ใส่กระดูกให้กับแมวแมวมา
โดนหัวไปแปดนัดก็ตายแล้วไหม ตายไปตั้งแต่สองนัดแล้ว มาเอาน้ำเย็นไหม
อืม กูอย่ามาเลย เอากรอบมา นั่นแหละ อืม
เลือดเอาข้าวไหมลูก
อืมมีแต่เลือด
เนาะ เลือดเองอร่อย เอาข้าวไหม หดตึกเลยอืม
เจ้าอาวาสเรียกว่าพระ เพราะมันยังขึ้นอยู่ บอลลูน เราตั้งชื่อให้ตัวนั้นว่าบอลลูน
มาจอง ป๊อก นี่กระดูกนะ
มันไม่มีกระดูก
ไม่ดี กินให้หมดเออ ให้พวกเองกิน
อยากจะเทน้ำ
แล้วเอาข้าวไหมลูก เบิ้งมาเอาจานนะ แล้วเอาจานกับผู้เมืองให้ยาย ไป เอาให้อิ่ม แต่ก็สี่เจ้าน้องนี่ก็ ละบายเด้งแอบเจ้า เอาข้าวนิดเดียวเนาะ เอาไหมลูก เนาะ เอาไหม
เดี๋ยวรู้มาทำเข้าอยู่เถอะ